อ่าโอเค ยืนมุมนู้นก็ได้พี่จะได้เห็น รถเนี่ย
ได้เพื่อน โอเคเดี๋ยวโทรบอกให้ออฟต้าใช่ไหม โอเคได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปบอกให้
โอ้โหมีการเล่นกล้องด้วย <laughs> เนี่ยกลับมาจากประเทศจีนเนี่ยประมาณร่วมๆสองอาทิตย์แล้วยังไม่หายไข้เลย
อากาศเปลี่ยนหรือเปล่าที่นู่น
ที่นู่นสิบแปดองศา
นาน
ที่นี่สี่สิบ คือแบบทำไมมันไม่หายไข้สักที แล้วพี่ซ่อมรถอะไรอ่ะ
ผมร้านยาง
เอ้า
ขายขายยางรถยนต์
อยู่อำเภออะไร
อำเภอเมืองเลยครับ ถ้าผ่านไปแวะเลย
แต่เฮียปีชาอะไรของพี่นะเขาเคยไปที่ร้านผมนะที่กรุงเทพนะ
เคยไหม
เคยแล้วก็เขาก็เก็บเบอร์ผมไว้แล้วก็ตามผมไป เป็นอย่างนี้อยู่สองสามครั้ง ไม่รู้เขาลืมตู้
กุญแจตู้เซฟหาย
ลืมตู้เซฟหายใช่ลืมละลืมบ่อย
เซฟอะไรคิงดอม
เซฟ
เซฟใหญ่
เซฟใหญ่ๆแหละแต่ไม่รู้จำไม่ได้ว่าเซฟมันมีสองมันมีสามตู้
ผมไปได้ตู้เซฟใหญ่มาตู้หนึ่งแต่มันเปิดฝาไว้
มันจะมีตู้หนึ่งเปิดฝาแล้วไงต่อ
อ่าเปิดเปิดฝาทำง่ายหน่อย
อ๋ออันนี้ไม่ได้เปิดฝาอันนี้ล็อก
ก็หารหัสก็ทำง่ายหน่อย แต่กุญแจผมต้องส่งมากรุงเทพ
อ้าวทำไมอ่ะอ๋อส่งมาทำ
ส่งมาทำลูก
ของ Kingdom เหรอ
คิงดอม แต่รหัสผมก็ก็เปิดหลังเจาะรูทำเอาเลยอ่ะ ก็นั่งเดาเอาอ่ะ
เปิดหลังเจาะรู
เปิดหลังไอ้ตัวตัวรหัสหมุนอ่ะนะ
อ๋อ
รหัสหมุนก็ ทำหาเองอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกผมก็ชอบเหมือนกันงานกุญแจแต่นี่ลึกไป <laughs> ทำไม่ได้ ต้องอธิบายด้วยสิว่าจังหวะเฟืองเคี้ยวไง
ไม่ ผมตัดเสียงออกหมด
ดูดูเฉย อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดิ้งผมคุยกับพี่
อ๋อ โทษนะครับ
มีจุดอื่นไหม
ไม่มี มีแต่ฝาท้าย
ให้ดู นี่